เนี่ยโอ้ เห็นมาใส่วิ่งพอดีเว้ย ใส่ของเจอป่ะน่ะ
ยังเนี่ย
แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วครับ
ตาย
แม่แล้วครับพี่น้องแม่แล้วครับ
โง่40 5 ขวบเว้ยกูได้ย่วงมาเนี่ยยังไง
ตัวนี้
โอ้ รูปไปรูปมา40เลยนี่ ปล่อยได้บ่
เออฟ้าไปฟ้าไป ให้แพ้พัน ท้องไปท้องไป
ออกลูกออกลูก
เห็นบอกลูกแพ้พันได้ไหม สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับอีสานบ้านดอนครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเท่ากับเอาเหมาสระสูบปลาเด้อพี่น้องเด้อครับ ตรงหลักเขากำลังตั้งเครื่องอยู่ครับคุณครับ พี่น้อง กำลังเริ่มสตาร์ทเด้อพี่น้องเด้อต่อท่อแล้วครับ ครับพี่น้องไม้เขาครับจานนี่แหละครับ เอา1,000ครับพี่น้องนี่ วิปลาวิปลาติดตามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ราคา1,000ครับ น้องเรื่องกูกับไอเละเด้อพี่น้องเด้อ ทางปลาอยู่ครับผม ราคา1,000ครับพี่น้องสระด้วยนี่ เดี๋ยวจะลุ้นกันครับสีปลาวิปลาพี่น้องเนาะ สระเป็นไงครับนี่แค่น้ำลึกเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มตั้งเครื่องแล้วครับ ต่อยากเลยพี่น้อง น้ำลำบกแล้วครับพี่น้อง ครับเช้านี่ครับ เริ่มจับปลาแล้วครับพี่น้องจับน้อยหนึ่งแล้วครับต้องพูดก็เริ่มหาแล้วครับ นี่ปลาตัว ไปขึ้นมาหลายตัวเลยพี่น้อง หลายแต้มแล้วครับ เช้านี้ครับ
เราจะเป่ง โอ้ย
ใหญ่เลย ปั้นใหญ่ปั้นใหญ่ปั้นใหญ่
จวกลงนี่
อันนี้ที่ต้มปิ้งหมูต้ม ปิ้งต้มเนาะ
เออปิ้งแล้วก็ต้มก็น้ำตัว
ต้มกินข้าวเช้าครับพี่น้อง
นี่ทางมันหนาว
อาหารเช้าเขา <laughs> ไปกินข้าวแล้วค่อยลงหาครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่รับทดสอบแล้วปลากดโอ้ปลาขาวปลากด ลูกไงนี่พี่น้อง ซิวครับ โอเคครับ โอ้ปลาซิวครับพี่น้อง ปลาเสื่อมบุ โอ้ตัวบักงามเลย โอ้ โอ้ ครับเนี่ย ครับปลา
ปลาเขาในหัวกะโหลก ปลาเขาในหัวกะโ
ว่า สอนเราความเสียง พูดละ สอนเราก่อนสอนเราก่อน มาหน่อยแรกเขาได้หัวกระโหลกประเด็น นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย ตกแล้ว
เอาวิ่งถอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตมลึกครับ
เอาทาง
ทางบ่ลูก ครับ มา นี่ปลานี่ ปลา โอ้พี่น้อง แล้วไปแล้วคนทางคน
ปิดเครื่องไอ้ดิ ปิดเครื่องปิดเครื่อง
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
โอ้โหเด้
แม่ยังบ่ปลาดุกบ่ ปลาดุกคือปลากระแยง
เอาไปล่างไปล่างคนที่ตาย
เออปลาเสื่อมครับพี่น้องปลาเสื่อมปลากด ได้อยู่
ตรองตรองอ่ะ
โอ้โป่ง
เอามันไว้
เอาสร้าง
ได้ดิน
เอาภาคที่เวียนเข้าใกล้
เดี๋ยว บันไดมันจะไกล
เที่ยวมาป้อง เอาสมัด ขึ้นโซกไปเทิงครับ คุณโกนหินหมดละปลาดุกข้างในคุณ เห็นป่ะคุณ
เห็น
ขึ้นได้ป่ะล่ะ
บ่ได้หรอก
<laughs> คนนี่ขึ้นป่ะเลยดิ ครับพี่น้องต้มเลือกแห้ง เป็นบวกด้วยพี่น้องบวกยังไง บวกงามตัวลงมา ตรงร่องเลยครับ
เอาจับ
โอ้
เอากุ้งไปก้อย
เนี่ยโอ้
เนี่ย
เต็ดมาใส่วิ่งพอดีเว้ย ใส่ของอะเจอป่ะน่ะ อยู่ในนี่ละ อุ้ยปลาคอใหญ่ครับพูดละ ตัวสุดท้ายแหกมัน <laughs> ขึ้นมาลีเรื่องเลย
บัว
ใส่ของละย้อนมาที่นั่นดิ โอ้
ตาย
เดี๋ยว
ขอนไหม ลงมาอีกลงมาอีก
จานบินตายวะดิ มันครับพี่น้องคนงาน แต่หลายแต้มหลายตัวด้วยพี่น้องด้วยในอ่างนี่เห็นน้ำนองอุ้ยครับผม อีกกระมังหนึ่งครับต้นหมากคืนปลากระแยงปลาเสื่อมครับ ปลาซิ่วมันนั่นแหละ ปลาน้อยหลายครับ
นั่นครบที่ตัวอะไร
ทางเทิงสางโกกำลังเห็ดกับเขาด้วยพี่น้อง ต้มปลาปิ้งปลาครับ นี่กำลังข้างหมอต้มครับน้อง พี่น้องนี่ ข้างนั้นกับ ปิ้งปลาครับสางกำลังปิ้งครับ ปิ้งปลาคอใหญ่ด้วยพี่น้องขอบคุณครับหาทีมงานครับ อุ้ย น่ากินมากเลยครับพี่น้องครับ ใกล้สุกแล้วครับ ปิ้งปลาคอใหญ่ มาเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าทุกกันครับข้าวเช้าท่านได้กินอยู่นี่ หาปลาก่อนครับ พลังกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ ของนี้ครับพี่น้อง ของนี้เกือบเต็มด้วยครับผม ครับ เอาลูกตำๆนะ เทลงเลย ครับ ปลาดุก เกือบเต็มครับของนี้ ไปละ ไม่เนี่ยหลายเติมด้วยครับ เป็นโลกันครับ โอ้ยตัวเก่งไง ครับพอไง โอ้ หลายแต้มครับ ครับพี่น้อง ปลาเห่า หลายเติบอยู่หลายเติบอยู่คุณ ขึ้นมา สุดยอดครับพี่น้อง หม้อต้มครับ ต้มปลาครับ
ไม่นักปลาอีกไม่
บัวๆแล้วครับพี่น้อง
ก็ใส่ปีนี้ปีกายนี่ใส่อุ้ยไม่ได้กิน มาหอดต่อไปก็
ซื้อมึงว่าวิโลอยู่เลย
โอ้ต้มปลา
ซื้อฟังเล่าบ่วิโล
คือเมียมัน มันผู้ใดไม่ได้เห็นมา
แมนวิโล
วิโลสภาพนิสัย
ซื้อจังได๋ซื้อวิโล
เอาวินแล้วก็โลเลโลเลอยู่เนาะ
เอา ไข่มันแตกละบนโอ้ยเอาน้ำ
ให้ผู้ต้มนะ
โอ้ผสมเลย
บ่ต้องล้าง
ผู้หาฟองผู้มันเอาไข่ปลาคอไงไปหมดแล้ว
มาแม่มาแม่ อาเตี้ย
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวครับ
เขาเที่ยงเขาเศร้าเที่ยงใบ
คาบเดียวพ่อ
กินกับมันกินได้กับบุญแล้ว
มันจะสมกันหน่อย
ไม่เว้ย สลบแล้วคน
โอ้บ่จิตลงเลยเมื่อบ่ายบ้าน
ครับพี่น้องเจ้าของสระ
ทูเค็ม
เจ๊เตี้ยเขาก็
ตู้เฮาก็ยังอยู่บ่
มาทำไมเจ๊เตี้ย
แซ่บดีอยู่บ่ทูเค็มอีตุกออกมา
มาครับพี่น้องมามามา
ให้เราคนนึงเสร็จ
อู้ทางข้างหลัง
ตั้งกระจก พี่
เนาะ
คนเอาแล้ว
แม่งยาวๆเลย
หั่นเอาพริกไปเก็บเอาหั่น
บ่พริกผงพริกผง
ไปหรอกว่า
97 987
เอามาขี้ไหมล่ะ
มาเด้อครับกินข้าวครับ
74
คนนี้ครับผีหมอกก็มีบ่ผีก็มี
0759
น้ำข้างในนี่เด้อน้ำต้มนี่
กินปลาครับ
ทุกก็ยิงนกอยู่หั่นยิงตกลงมาแล้วบ่แล่นเขาก็ไฟเต้นยอดยอด
ปลาก็ทอดเลย
ตัวนึงมันเจ้าคือกัน ยิงแล้วยังไงยัง
07
ถือแล้วยังไงเข้ากลางก็ไฟพุ่นมันอีสานแม่งตัวว่า
ตกลงมาเลยนี่มันตกมาอยู่ผีมันคนไปฮอดหยังมันหุ่นเต้นยอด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 บินบ่ได้ปีกมันหัก
ซื้อเก่าบอกมันเนี่ย
มันนั่งอยู่งาใหญ่ ยิงดักกันไปบ่ซั่น
บ่ได้บ่จะพันตาย
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องแค่นี้ครับ ครับแค่นี้ครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
บาย
ขอบคุณครับ ปลายังบืนขึ้นจากกี่ตมไม่ได้พี่น้อง น้ำบอกบ่อครับ
เต็มดินเต็มกัน
นี่
บ่ โอ้เออโอ้
แม่นละบอกแม่น
ซอยละมือหาม
แม่นละบอกแม่นละ
ยังเนี่ย
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วครับ
ตาย
ครับพี่น้องแม่นแล้วครับ
โง่40 หาหัวเอ้ยบ่ได้โยงมานี่ยังนี่
โอเค
โอ้ รูปไปรูปมา40เลยนี่ ปล่อยได้อยู่บ่
เออฟ้าไปฟ้าไปให้แพ้พัน ถมไปถมไป
ออกลูกออกลูก
มันออกลูกแพ้พันได้ไหม มันยังแพงอยู่
เอ้ย
ตายแล้วมันบ่ได้ขังไว้ต่างหากนะบ่ตอง
นี่ครับพี่น้องปั้นปลา
ได้อยู่นี่จังซี่มันทันได้ตาย
ลาบเตี้ยบ่ลูกพี่
โอ้ยเกยบ่
ปลาตองครับ
ได้ยังได้อยู่คันนั้นยังพอได้
ปลาลวกครับ
บ่ทันได้ตายตัวบางอย่างนี่ยัง
นี่ปลาเค็งครับพี่น้อง ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อปลาคอใหญ่คอใหญ่ห้องแปะซาลูกกันนะห้องเนาะ
เดี๋ยวเอาไปซะเอาไป
นี่บอกแปะซา โอ้ย
ไปสะต้องเอารุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้ สวยหลีวะ
เอียบหนึ่งเอียบหนึ่งรุ่นนี้เอียบหนึ่ง
เฮ็ดอีหยังแยกหยังแยกหยังเอา
เอามาเห็นหยัง
คัดออกคัดออกคัด